สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมมา เลิกงานครับมาดูหมายหน่อย มาเช็คหมายครับ เดี๋ยวมา เจอทีมงานขุดแห้วครับวันนี้ ก็เป็นหมายคลองนะครับ เขาเรียกคลองหรือเรียกห้วยนะบ้านผมเรียกห้วย ไปดูหมายกัน นะครับ ย่างเลาะเลยก็ได้ เห็นฟูน้ำแคมยังไงไปทางไหนทางนี้ไปได้ปะ ก็มากับอีกตัวใหม่ครับปืนศูนย์ครับ ปืนศูนย์ไม้ชิงชันครับ ชิงชันเกล็ดดำเนาะ เดี๋ยว ดูปืนกันก่อนนะครับ เอาออกมาลองครับเพิ่ง ทำสีเสร็จ โอเคครับหมายก็แบบเนี้ย แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนยิงนะ มันไม่มีอะไรจับกล้องครับ เดี๋ยว จะมาสรุปตอนท้ายๆนู่นแหละครับว่า ผลงานจะเป็นยังไงก็เดินคนละฝั่งครับ กับน้อง เราชมครับก็สรุปผลงานครับแห้วครับ ได้กดไปสองทีตัวใหญ่หนึ่งตัวเล็กหนึ่งตัวใหญ่ไกลครับ แบบขึ้นจิบปุ๊บลงปั๊บขึ้นเร็วลงเร็วมากเลย แล้วก็ตัวเล็กก็ ยิงขาดไปนะครับ มันโดนแต่มันขาดเห็นขาวหงายท้องเลย ตายแหละ แต่มันตัวเล็กเกินไปเนาะ ก็ ไม่มีผลงานมาให้ชมครับวันนี้ก็ ดูปืนนี่แหละครับ วันนี้แห้วครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ